ประเสริฐยันดิจิทัลวอลเล็ตเฟส2อ่ะเฟส1ก่อนนะ เนี่ยเห็นเนี่ยคุยกันงุ้งงิ้งงิ้ง พวกคุณคะฉันจะพูดอย่างนี้ค่ะเขาให้เฟส1เนี่ยเงินสด 10,000 บาทเอาที่ฉันฟังก่อนนะเงินสด1 บาทหยอดให้ในกลุ่มเปราะบางผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มเปราะบางที่ไม่ได้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่ได้
อืม
เคยที่ไม่ได้เคยลงทะเบียนหรือว่า
อ่าใช่เพราะไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลเดิม
และกลุ่มเปราะบางกับผู้สูงวัยต้องแยกกันนะ
อืม
ผู้สูงวัยที่เป็นกลุ่มเปราะบาง
อืม
จะอยู่ในกลุ่มเปราะบางกับผู้สูงวัยที่ได้รับเงินเดือนสูงวัย
ครับ อ่า
ที่ลงทะเบียนสูงวัยอย่างเนี้ยเขาส่งมาให้พี่รับเงินเดือนเนี่ย600 บาทเนี่ยนะ
บางคนไม่บางไม่เปราะ
อ่า
ใช่ไหมคือมีรายได้แต่ว่าได้เพราะว่าอายุเยอะเข้าเกณฑ์เท่านั้นเอง
อ่า อ่า
ไม่ใช่เป็นกลุ่มเปราะบางอืม
ใช่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือกลุ่มเปราะบางผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งมันจะมีบัญชีรายชื่ออย่าเรียกบัญชีเดี๋ยวเข้าใจผิดมีรายชื่ออยู่แล้วที่กระทรวงพม.
อืม
หากไม่แน่ใจ กระทรวงการคลังเขาก็จะมีกรมบัญชีกลางก็มีนะคะอันเนี้ยให้เงินสด
อืม อืม
10,000 บาทหยอดลงไปเขาจะใช้เวลา5 วันเพราะว่าจะต้องเอาบัญชีที่ถืออยู่เนี่ย บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันผูกกับพร้อมเพย์อยู่แล้วแต่ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันจะกดเงินสดไม่ได้
อืม อืม
เขาก็เลยต้องไปทำซ้ำซ้อนคือว่าเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะกับบัญชีของคนนี้เนี่ยนะในรายชื่อกลุ่มเปราะบางเนี่ยไปทำพร้อมเพย์
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากนั้นจึงหยอดเงินใส่ลงไปเพื่อให้กดออกมาเป็นเงินสดได้เงินสดนี้จะซื้ออะไรก็ได้ไม่มี
อืม
negative list จะใช้เมื่อไหร่ก็ได้จะใช้ที่ไหนก็ได้
อืม
ได้หมดเลยอันนี้นะคะจะใช้เวลาประมาณ1 อาทิตย์แหละที่จะโอนไปให้ได้เขาก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อจากดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทวันนี้ชื่อก็จะออกมานะคะทีนี้กลุ่มนี้มันจะมีประมาณ
ครับ
14.5 ล้านคน จากเดิมอ่ะที่สัญญาเอาไว้ ที่งานเลือกตั้ง ว่าฉันจะให้เธอเนี่ยตั้งแต่16 ปีขึ้นไป จนถึง อะไรวะ16 ปีขึ้นไปทุกคนจำนวน50 ล้านคนไม่ต้องพิสูจน์ความจน
อืมไม่ต้องลงทะเบียนด้วย
ไม่ต้องลงทะเบียนด้วยแล้วก็ไม่กู้เงินด้วยอะไรทุกอย่างที่สัญญาเอาไว้เนี่ยมันไม่มีเลย
โอน อ่า อืม
มันไม่มีเลยตอนนี้เป็นเรื่องที่ประเทศชาติต้องประเทศของเราเนี่ย จะต้องตามแก้ไขก็คือเอาให้เงินกู้เธอไป
อืม
1.22 ล้านบาท แล้วก็เอาไปแจกกลุ่มเปราะบางผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนนะ
อืม
แก้หน้ากับเธอนะทีนี้มันก็จะเหลืออีกประมาณlet's say 30 ล้านคนก็จะเป็นเฟส2ซึ่งเดิมทีพี่อ้วนบอกว่าจะต้องเสร็จภายในปี 67แล้วมันจะมีเฟส3คือปี
อืม
68ทำไมถึงมีเฟส2เพราะเขาบอกว่า ไอ้ระบบดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยซึ่งมันเป็นบล็อกเชนเนี่ย ถ้ามันยังไม่เสร็จ คือเราลงทะเบียนในแอปทางรัฐแล้วใช่ไหมคะมันจะต้องเข้าสู่ระบบบล็อกเชนทั้งหมดเพื่อออกมาเป็นดิจิตอลเพื่อใช้เป็นดิจิตอลยังดิจิตอลอยู่นะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าระบบยังไม่เสร็จ เราจะหยอดเงินให้กับผู้คนซึ่ง อีกจำนวนนึง5,000 บาทเป็นเงินสดก่อน อีก30ล้านคนไอ้ที่ได้ไปแล้วเนี่ยไม่ได้
จบแล้ว
อีก30ล้านคนเนี่ยฉันที่ลงทะเบียน
ลงทะเบียนทางรัฐ
ทางรัฐก็เอาไปคนละ 5,000 บาทก่อน 5,000 บาทเนี้ยยังไม่รู้เลยว่าเราจะต้องใช้ยังไงรู้แต่ว่าได้ 5,000
ยังกำลังคิดอยู่
เรา
คิดไม่ออกอยู่
จะใช้ได้เหมือนกลุ่มเปราะบางไหมซื้ออะไรก็ได้
อืม
ใช้ที่ไหนก็ได้
อืม
ใช้เวลาไหนก็ได้ใช่ไหมอันนี้รายละเอียดยังไม่มีมาเพราะเมื่อก่อนดิจิตอลมันคือ
ใช่
negative list มันจะมีไอ้ตัวที่ห้ามซื้อ
ในกริบลีแล้วก็ในอำเภอตัวเองอืม
กำหนดสถานที่ ทีนี้ไอ้เฟส2เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมาจริงหรือเปล่าวะเพราะมันยังไม่มีรายละเอียดรู้แต่ว่าให้เงินสด 5,000 กับ30ล้านคนที่ลงทะเบียนในแอปทางรัฐก่อนหน้านี้สมัยเศรษฐาจำได้ไหมที่บอกให้ไปลงทะเบียนกันอ่ะเขาวันนี้ประเสริฐจันทรรวงทองบอกว่าไม่แน่นอนรอคอยความชัดเจนก่อน
อืม อืม
แอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่รองรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ต นะครับให้รอดูก่อนว่าตอนนี้จะมีอย่างไรแต่สิ้นปีงบประมาณนี้มีข่าวดีแน่นอนเขาบอกว่า อันนี้มันไม่เป็นรูปธรรมอ่ะขอเงินก่อนเลยได้ไหม <laughs> กลัวจะล้มจะลงทะเบียนไปแล้วอ่ะ
เออ อ่า
ฉันลงไปเรียนฉันก็ต้องบอกบัญชีฉันไปแล้วเรียบร้อยถูกไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมใครที่ลงทะเบียนฮาลาฟีเรามีเบอร์บัญชีให้เขาใช่ไหม เจ้าที่เราให้ลงทะเบียนไปอ่ะ ตอนที่เราลงทะเบียนแอปทางรัฐอ่ะเรามีเบอร์บัญชีให้แล้วใช่ไหม บัญชีธนาคารอ่ะว่าเขาจะโอนให้เราอะไรยังไงอ่ะ
ไม่ครับเขาไม่ได้กรอกอะไรครับกรอกบัตรประชาชน
ไม่
เบื้องต้นครับแล้วก็รออย่างเดียว
อ๋อ อ้าว แล้วจะให้เขาไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
นี่ไง คนที่ถึงบอกว่ามันล่มแน่เลยเว้ยเฮ้ยจนบัดนี้แล้วยังไม่ให้เบอร์บัญชียังไม่ขอเบอร์บัญชีเลยมันต้องขอเบอร์บัญชีถูกไหม
เออ ไม่มีเบอร์บัญชีแล้วจะโอนตังยังไง ใช่ไหมหรือจะรอเป็น
นั่นไง
wallet ไอ้ระบบ wallet แล้วเอาไปแตะแตะไปสแกนอะไรกันยังไงก็ไม่รู้
ไม่ถ้าเป็นพี่อ้วนพูดเนี่ยบอกว่า
อืม
ภายในสิ้นปี67เนี่ยจะให้ 5,000 กับ30 ล้านคนเป็นเงินสด
อ่า
แล้วปี68เนี่ยยังไงเนี่ยระบบมันต้องเสร็จแล้ว
อืม
พอเสร็จแล้วปุ๊บมันจะเหลือเงินอีก 5,000 เองนะพี่
5,000 สุดท้ายไปใช้จ่ายไป
แล้วพี่
wallet
แล้วพี่จะทำทำไมวะ
ทำมาเพื่อเงิน5,000เนี่ยนะ ระบบหมดตังไปทั้งเท่าไหร่
แล้วมันคุ้มกันไหมเล่า
เออคือปัญหาคือแบบนี้พี่ปองปัญหาคือว่า พี่อ้วนเนี่ยพอมาให้สัมภาษณ์เสร็จปุ๊บ อีกวันหนึ่งทางคลังพูดอีกแบบว่าหลังๆพี่อ้วนจะไม่ลงรายละเอียดแล้ว ประมาณว่าอ้าวคุยกันแบบนี้ข้าก็พูดแบบนี้แล้วเอ็งมาพูดอีกแบบหนึ่งล่าสุดเมื่อวานจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ให้สัมภาษณ์เลยบอกว่าตามที่มีกระแสข่าวประชาชนเรียกร้องว่าอยากได้เงินสดแบบกลุ่มเปราะบางบ้างอ่ะผมไปลงทะเบียนไว้อ่ะในทางรัฐอ่ะ
อ๋อที่ลงทะเบียน30 ล้านคนอยากได้10,000เลยเพราะตอนนี้มันเจ็บหนักแล้วมันจนแล้ว
ผมก็อยากได้เหมือนพวก อ๋อผมก็อยากได้ผมเนี่ยไม่เปราะบางแต่ผมกรอบแกรบเลยเนี่ย ผมกรอบแกรบเลย
เอออ่ะกลุ่มกรอบแกรบ
จุลพันธ์บอกว่าคงเป็นไปไม่ได้
อ้าว
นี่ไงผมถึงบอกว่าให้มันที่สุดของแจ้สักทีเถอะเพราะว่าคนนี้พูดอย่าง จำพี่ชัยพูดตอนแถลงนโยบายได้ไหม พี่ชัยบอกว่ากลุ่มเปราะบางเอาไปก่อน นะส่วน เฟสที่2เนี่ย เราจะเอาเงินที่เหลือเนี่ยไปทำโครงสร้างทางเศรษฐกิจอะไรของเราเนี่ยนะถ้ามีเงินเหลือพอ
อืม
เราจะเอามาทำเฟสที่2
อืม
คนก็อ้าว คนก็ร้องอ้าวเลยอ้าว แล้วถ้าไม่เหลือล่ะไม่เหลือก็อดหรือเปล่า
อืมอืม
แต่ตอนหลังอีกวันนึงมาลงรายละเอียดว่าโอเคเดี๋ยวจะทำเป็น wallet ออกมานะ
อืมอืม
วันนี้ที่เปลี่ยนชื่อเนี่ย ก็แปลว่าอะไรไอ้จากเดิมนโยบายเนี้ยมีอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยหั่นเป็น2ก้อนเป็น2โครงการ
อืม
โครงการหนึ่งเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อผู้เปราะบางยืดยาวอะไรเนี่ยนะ
อืมอืม
อีกโครงการหนึ่งจะเป็นดิจิตอลวอลเล็ต เหมือนที่เขาไอ้นี่
ที่มันเหลือ5,000เองนะ
ก็นั่นน่ะสิ <laughs> นะ
มันเหลือ5,000 บาท
ก็คือบอกว่า มันพูดกันคนละทีสองที
อืมอืม
นะมันหลายกระทรวงเนี่ยเพราะพอไปฟัง คนบอกต้องฟังที่เขาแถลงนโยบายที่เป็นทางการน่ะ
ไม่ต้องถามก่อนว่าระบบดิจิตอลวอลเล็ตตอนนี้ใครทำ
อ่า
ระบบเนี่ยบริษัทไหนทำบอกชื่อมาก่อนได้ไหม
อ่า
เพราะคุณต้องทำระบบใช่ไหมแล้วคุณเอาดิจิตอลเนี่ยมาจากไหน
อืม
และดิจิตอลเนี้ยเวลาให้ประชาชนเข้าไปเนี่ยให้ยังไง
อืม
คุณให้เขายังไงพอเขาได้เงินดิจิตอลไปแล้วเนี่ยเขาซื้อของคนที่รับเงินดิจิตอลมาแล้วเนี่ยเอาไปขึ้นเงินยังไงเสียค่าขึ้นเงินไหม
อืม อืม
ใช้เวลาเท่าไหร่ในการขึ้นเงิน
อืม
เรายังอยู่ในระยะ6 เดือนกันอยู่หรือเปล่ามันเหลืออีก 5,000 เท่านั้นนะพี่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามัน 10,000 ให้กลุ่มเปราะบางไปแล้ว 14.5 ล้านคน
อืม
ซึ่งวันนี้ประเสริฐก็พูดตัวเลขเดียวกัน 14.5 ล้านคนซึ่งรายการเราเนี่ยเป็นรายการแรกที่พูด
อืมอืม
14.5 ล้านคนเพราะบุญยอดเขาทำพมมาก่อนไง
อืม อืมอืมอืมสมัย
เขาจะอยู่ในหัวเขาเลย
รัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์
ใช่เขาจะอยู่ในหัวเขาเลยว่าเปราะบางผู้ซึ่งมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมี 14.5 ล้านคน
อืม
ทีนี้ เมื่อคุณหมื่นไปแล้ว 14.5 ล้านคนไปแล้วอีก30ได้เงินสด 5,000 ไปแล้ว
อืม
แล้วก็อีก 5,000 สุดท้ายมันเป็นใครอ่ะพี่ก็คือไอ้ 30นั้นใช่ไหม
อืม ใช่
30นั้นใช่ไหมเป็นอันนี้ละจะเป็นคริปโต พี่เคยเล่าให้เราฟังว่าไหมว่าใครเป็นคนทำบล็อกเชน
อืม
ใช้งบประมาณที่ไหนเท่าไหร่ แล้วบล็อกเชนเนี้ยพี่ซื้อคริปโตที่ไหน เท่าไหร่เราแลกกัน1 ต่อ 1 1เหรียญคริปโตต่อ1บาท1เหรียญคริปโตต่อ1บาท อัตราแลกเปลี่ยนอันเนี้ยใครเป็นผู้รับรอง
แล้วมันมีขึ้นมีลงไหม
มันมีขึ้นมีลงไหมเพราะทุกวันนี้มันมีขึ้นมีลงอะเพราะติดดอยกันเยอะไง
อ่าอ่าอืม
อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย currency เนี้ยใครรับรองพี่
อืม
แบงก์ชาติรับรองไหม
แล้วมีคนของรัฐบาลไปเหมือนตอนคุณเศรษฐาตอนนั้นก็มีข่าวออกมาแบบนี้เห็นไหม
อ่า
มีไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับธุรกิจพวกนี้หรือเปล่าไอ้เหรียญเหลินอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ เอาละมาแล้วนะคะจากที่ประชุมครม.นะคะ
อ่า
ที่ประชุมครม.เห็นชอบจ่ายเงินสด 10,000 บาทให้กับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตให้กับกลุ่มเปราะบางและผู้พิการเริ่ม
อืม
25 กันยายนนี้ 14.5 ล้านคนนะคะทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนและความถูกต้องของกฎหมายโดยแบงก์ชาติสำนักงบและกระทรวงการคลังให้ความเห็นชอบแล้วและเฟสต่อไปคลังเป็นผู้ชี้แจงซึ่งอันเนี้ยแบงก์ชาติสำนักงบกระทรวงการคลังให้ความเห็นชอบแล้วมันมาตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่ day one เลยที่เศรษฐาเข้ามากับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยแล้วแบงก์ชาติบอกว่าไม่ได้เรากำลังทำโปรเจกต์นี้อยู่เราทดลองทำอยู่ในแบงก์ชาติ
ที่เขา อ่า อืม อืม
คุณทำอย่างนี้ไม่ได้คุณต้องไปให้กลุ่มเปราะบาง ถ้าจะให้ปปช.ก็บอกนะให้กลุ่มเปราะบางทุกคนบอกหมดสภาพัฒน์บอกหมดทุกคนบอกหมดเลยไม่ฟังเถีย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 ง
อ่า อ่า เถียงอ่าอ่า
จะไล่ผู้ว่าแบงก์ชาติออกทุกวันวันนี้ใหม่คนละพี่ชัยนิตพันธ์ถามจบที่ไหนมา
อ่า
<coughs> ทำไมทำงานไม่เป็นเหมือนทำนองว่ามึงจบอะไรมาวะทำงานไม่เป็น
อืม
ฉันบอกคุณทักษิณนะถ้าคุณทักษิณอยากจะมีชีวิตยืนยาวกับลูกสาวคุณทักษิณคนโปรดต่อไปนะคุณทักษิณต้องปิดปากขี้ข้าปากหมาพวกนี้ซะ
เออ
อย่าให้พวกขี้ข้าปากหมาพวกนี้เอาตะกร้อไปใส่ปากขี้ข้าปากหมาพวกนี้ซะ อย่าเที่ยวไปถามคนที่เขาแบบ
คือแหม
ร่างทองอ่ะ
แบงค์ชาติอ่ะเอางี้ดีกว่านะไปถามชาวบ้านที่เขาติดตามข่าวนะระหว่างผู้ว่าแบงค์ชาติเออนั่นแหละ
แล้วว่ามึงกับแบงค์ชาติ จะเชื่อใคร
เออเขาเชื่อถือใคร
จริง
เขาเชื่อถือใครคนไปทำงานแบงค์ชาติเนี่ยทุกคนก็รู้กันดีอยู่ว่า เป็นครีมระดับครีมของประเทศใช่ไหม่
ใช
เพราะคนพวกนี้เขาต้องชัดเจนคือถ้าไม่มีความรู้เนี่ยประเทศพังนะ
ใช
เออ่ มาเข้ามาทำงานวันแรกบอกจะขอพบนัดพบผู้ว่าแบงค์ชาติ
เออ
พูดอะไร
กระทรวงพาณิชย์ป่ะ
กระทรวงพาณิชย์มันงานของกระทรวงพาณิชย์เหรอ แล้ว
เออ
บอกจะขอถามเรื่องไอ้ลดดอกเบี้ย ถามเรื่อง คุมเงินบาทไม่ให้แข็งเกินไป อันเนี้ยนะสมมุตินะเราคิดเล่นๆได้นะพี่ปอง
เออ
เกิดราคาสินค้าตัวเองไม่มีปัญญากำกับดูแลราคาสินค้าให้มันลดลงตามอำนาจกระทรวงรัฐมนตรีพาณิชย์ก็แบงก์ชาติไม่ขึ้นไม่ลดดอกเบี้ยนะ
อืม อืม อ่า
ส่งออกไม่ดีก็แบงก์ชาติไม่คุมเงินบาทนะส่งออกไปก็เสียเปรียบเขาว่า
ค่ะ
ไม่มีแพ้แล้ว
เนี่ยคือเศรษฐาเข้ามาก็ไปด้อยค่าแบงค์ชาติผู้ว่าแบงค์ชาติพี่ชัยเข้ามาอีก
อืม โอ้
แล้วถ้าคุณทักษิณนะมีบริวารทั้งหลายเหล่านี้นิสัยพันนี้นะฉันบอกได้เลยนะคือบ้านหลังใหม่ที่คุณทักษิณสร้างให้ลูกสาวเนี่ยไม่แข็งแรง
ก็เปิดศึกรอบด้านเลยอ่ะ
ถูก
นะ
ทีนี้มาดูหลังจากที่ทราบแล้วนะคะว่าได้วันที่ 25 กันยายนนะคะก็จะใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์นะคะถึง30นั่นแหละค่ะ